นี่นะครับมากับ Notebook Acer Swift อีกตัวหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยช่องเราเนี่ยรีวิว Acer Swift ไปบ่อยมากๆนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ช่องเรานะครับ มันก็ทุกช่องแล้วก็ทั้งตลาดประเทศไทยแหละ เพราะว่า Acer Swift เนี่ยทำตลาดมาดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคอนเซปต์ของเขาเนี่ย1ใน 3 Notebook ที่ขายดีที่สุดสำหรับสายทำงานก็คือ Acer Swift นี่แหละ มันทั้งหรูหรานะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วมันก็ฟีเจอร์ต่างๆ มันก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับ เรารีวิวอะไรไปบ้างนะ Swift 3 นะครับ Swift 1 นะครับ หรือว่า Swift 3X นะฮะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น Swift เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Swift X Swift X เนี่ยมันคืออะไรนะครับ หลักๆ แล้วคอนเซปต์ของตระกูล Swift อย่างที่บอกไป มันก็เน้นเรื่องความบางเบาและก็หรูหรานะครับ แต่ว่า Swift X เนี่ยมันจะพูดไงดีอ่ะมันก็บางเบาหรูหราอยู่นะครับ แต่ว่าสเปคภายในเนี่ยมันดีขึ้นมากกว่าตัว Swift ที่มันเป็นตัวเลขปกติอยู่พอสมควรนะครับ และก็น้ำหนักมันอาจจะไม่ได้บางเบาขนาดเท่าตัว Swift ปกตินะ เพราะตัวนี้ประมาณ 1.4 กิโลกรัมนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ อย่าเพิ่งว่านะครับ ฟังผมก่อนว่าสเปคภายในเป็นยังไงบ้าง CPU ยังคงเป็นเหมือน Swift ปกติก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มของ Notebook Thin and Light ก็คือบางเบานะครับ เป็น Ryzen 5500U นะครับ รหัส U ในที่นี้หมายความว่าเน้นประหยัดพลังงาน แล้วก็แบบเน้นเรื่องความร้อนไม่สูงมากนะครับ แต่มันจะมีการ์ดจอให้มาไง แล้วไม่ใช่การ์ดจอ MX NVIDIA นะ ตัวนี้เป็น NVIDIA GeForce GTX นะครับ 1650 นะครับ พูดง่ายๆ มันเป็นเหมือนการ์ดจอเดียวกับของ Notebook ที่ขนาดมันใหญ่กว่านี้ ไม่ได้เน้นบางเบา อาจจะไม่ถึงขั้น gaming แต่แน่นอนว่าเทียบกับขนาดตัวแล้วเนี่ย การ์ดจอที่ให้มามันเกินตัวพอสมควร แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูรีวิวสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 27,990 บาทนะครับ 28,000แหละตีง่ายๆ ถามว่าถูกไหม มันก็ไม่ได้ถูกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขามีการ์ดจอให้มาไง มันก็เลยอาจจะเป็นอะไรที่จุดกึ่งกลางสำหรับใครหลายคนนะครับ ไม่ได้ต้องการจะไปเล่นเกมแบบจริงจังนะครับ แต่ว่าอยากได้คอมที่มันแบบโอเค เน้นทำงานเป็นหลักอะแต่บางทีอยากจะเล่นเกมได้ด้วยอะตัวนี้ก็จะเป็นคำตอบที่ดีให้คุณได้ ดีไซน์นะครับ หลักๆแล้ว Acer มันก็คล้ายๆเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือมันเป็น texture แบบอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่มันดูพิเศษมากมายแต่อย่างใด แต่ถามว่าดูพรีเมียมไหมตัวนี้มันก็พรีเมียมนะครับ เพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยมันดูดีนะครับ งานประกอบอะไรต่างๆ ก็ถือว่าโอเคเลยเช่นเดียวกันนะครับ จะมีข้อติอยู่เล็กน้อยก็คือ texture แบบนี้ มันหรูแต่ว่าถ้าคุณไม่รักษาเนี่ยมือคุณมีเหงื่อจับอะไรมันอย่างเงี้ย เละนะครับ มันจะขึ้นเป็นขี้เหงื่อง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆหน่อย ส่วนสีตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เขาไม่ได้ส่ง Data Sheet มาให้นะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่ามันเป็นสีออกทองๆหน่อย เริ่มการใช้งานนะครับ อย่างแรกเปิดฝามือเดียวได้ไหมตัวนี้ ถือว่าทำได้นะครับ อาจจะไม่ได้ได้แบบตัวเครื่องไม่ยกแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าทำได้อยู่ และการพับจอเนี่ยมันพับได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้สุดขั้นแบบตรงๆเลยทำให้เวลาคุณชันเข่าเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าคุณแบบนั่งอย่างเงี้ยหรือว่ายืนเล่นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จอเนี่ยมันเป็นขนาด 14 นิ้วนะครับ ก็เป็นขนาดมาตรฐานของ Notebook ในแบบ Thin and Light ปัจจุบันแล้วกันนะครับ โดยรวมแล้วมันก็ใช้งานดีกว่า 13 นิ้วพอสมควร เพราะว่าหน้าจอ Real Estate มันเยอะกว่านะครับ เวลาคุณใช้งานพวกตัวหนังสือต่างๆ มันก็ดูง่ายกว่านะครับ 16:9 ปกตินะครับ สามารถดูวิดีโอ YouTube ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ Panel เป็น IPS นะครับ ความเที่ยงตรงของสีเป็นยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ค่า sRGB ผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าจากที่ผมลองมองดูแล้วเนี่ย ทั้งเรื่องความเพี้ยนแล้วก็ขอบเขตของสีที่เขาแสดงออกมาได้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ก็เป็นตาผมนะ ไม่ใช่เครื่องเซ็นเซอร์ แต่ด้วยความที่ผมมอง Notebook มาหลาย ๆ ตัวไง ก็เลยสามารถเทียบได้บ้างเหมือนกันนะครับ ความสว่างตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยคุณลองดูนะ พอเปิดหน้าขาวๆเนี่ยไฟสตูอย่างเงี้ยมันยังคงสามารถเอาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณออกไปใช้งานข้างนอก โดยที่แบบไม่เจอแดดเปรี้ยงใส่มาตรงๆเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้แน่นอนนะครับ ความสะท้อนของตัวหน้าจอเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ถือว่าตัดแสงสะท้อนมาได้ค่อนข้างดีนะ เวลาผมมองอย่างเงี้ย ถึงแม้คุณเห็นในกล้องอาจจะมีสะท้อนบ้างก็ตามนะครับ แต่ว่าคุณยังคงสามารถมองเห็นได้อยู่ ใต้ใบพับจอนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีไอ้แง่งตรงนี้ปกติแล้ว Notebook Thin and Light เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ตัวนี้มันมีมาให้เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดจอ GTX 1650 ให้มาไงฮะ หมายความว่ายังไงนะครับ การ์ดจอพวกนี้เป็นการ์ดจอแยกนะครับ มันก็จะ กินไฟกว่า แล้วก็ปล่อยความร้อนออกมามากกว่านะครับ ตรงนี้แหละก็คือช่องระบายความร้อนของการ์ดจอเขานะครับพ่นออกมาตรงไหนนะครับ แน่นอนว่าพ่นใส่จอเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่า 1650 มันไม่ได้ร้อนเหมือนพวก RTX ไง ก็เลยแบบไม่ต้องไปกลัวเรื่องความร้อนจะพ่นใส่จอแต่อย่างใด ปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้โทนของมันมันก็จะเป็นโทนสีเดียวกับตัวบอดี้เลย ก็คือวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมันถึงแม้จะเป็นพลาสติก แต่เขาพยายามทำให้คล้ายๆกับโลหะคล้ายๆกับอลูมิเนียมขัดเสี้ยน และสีมันก็จะกลืนกันด้วยนะครับภายใต้นี้ฟอนต์ไทยอังกฤษเนี่ยมีไฟ LED แสงสีขาวลอดออกมาค่อนข้างจะครบนะครับ แต่คมไหมมันก็ไม่ได้คมเท่ากันทุกตัวนะครับ เพียงแค่ถ้าคุณใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน สามารถมองเห็นได้ทุกปุ่มนะครับ แล้วก็ layout อาจจะมีข้อติอยู่บ้างนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษา คนไทยชอบใช้เป็นแบบตัวเปลี่ยนภาษาเนี่ยขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ แต่ว่าเมืองนอกเขาก็อาจจะไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเขาใช้ปุ่มนี้กันเปลี่ยนภาษานะฮะส่วนลูกศรนะครับก็จะเห็นว่าขนาดเท่ากันก็จริง แต่ว่าซ้ายขวาเนี่ยมันแชร์กับ Page Up Page Down ด้วยช่วงแรกก็อาจจะมีกดผิดพอสมควร อีกจุดหนึ่งเลยก็คือในส่วนของปุ่ม power ตรงนี้นะครับเนี่ยเขา disable มาแล้วแหละ ไม่ต้องกลัวลั่นไปโดนอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าผมว่ามันอยู่ในโซนข้างๆปุ่ม delete ไงอาจจะทำให้เรากดไปโดนมันได้บ่อยพอสมควรนะครับ ใจจริงผมค่อนข้างจะชอบ Notebook ที่มันมีปุ่ม power แยกอยู่ข้างนอกมากกว่า การ sign in หรือว่า log in เข้า Windows ตัวนี้ไม่ต้องพิมพ์ password ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีจุดสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะ คุณก็แค่ปาดมาลงไปตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ พวก Notebook ที่ราคาแบบระดับแบบกลางๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะมีให้มานะครับ เป็นฟีเจอร์มาตรฐาน ส่วนด้านล่างนะครับ trackpad ตัวนี้ ดีไหมโอเคนะครับ แต่ผมว่าจะมีติเล็กน้อยนะครับ ถ้ามือคุณแห้งมากๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแบบเลื่อนแล้วมีแบบอึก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 พอสมควร แต่ถ้ามือคุณแบบไม่ได้แห้งจริงๆ ก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ การกดเป็นยังไง สามารถกดได้สูงสุดถึงบริเวณตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้นิ้วเดียวเล่นได้เลย ไม่ต้องวางโป้งกับชี้เหมือน Notebook หลายๆตัวนะครับ gesture ต่างๆ ก็จัดว่าครบเพราะว่าเป็น Windows Precision ด้วย มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ บริเวณช่อง I/O ทั้งหลายเนี่ย อันแรกเลยจะเป็น DC in นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะ Notebook ราคาแบบนี้ควรจะให้ที่ชาร์จเป็น USB-C มาได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าไอช่อง USB-C ด้านข้างเนี่ยเป็น USB 3.2 นะ สามารถชาร์จผ่าน Power Delivery ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าอย่างเนี้ยคือทำไมเขาไม่ตัดช่องนี้ช่องเดียวแล้วก็เปลี่ยนอะแดปเตอร์เป็น USB-C ให้มาล่ะทำไมยังต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นมาตรฐานอยู่ตรงนี้นะครับ Acer น่าจะเก็บไว้แก้ไขในรุ่นหน้านะครับ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะ คุณก็ไปซื้ออะแดปเตอร์ที่เป็น USB-C Power Delivery มาชาร์จมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาอันนี้จะเห็นว่าเป็นช่อง HDMI นะครับ Full Size แล้วก็เป็น USB Super Speed พร้อมช่องชาร์จ หมายความว่าคุณสามารถชาร์จมือถือผ่านช่องนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งขวาบ้างนะครับ Kensington Lock ไฟสถานะต่างๆนะครับ ทั้งแบตและ Power แล้วก็เป็น USB Super Speed Type A 1ช่อง และช่อง 3.5 Combo หูฟังไมโครโฟน โดยรวมแล้วนะครับ งานประกอบตัวนี้ทั้งบริเวณ I/O ที่มันลากขึ้นมาบริเวณด้านบนเครื่องเนี่ยถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันเป็น Unibody ใครมองก็ดูรู้นะครับว่าไม่ใช่ Notebook ราคาถูกแน่นอนอ่ะคือมันเป็น Notebook ที่แบบดูแล้วใส่ใจเรื่องการออกแบบดูภูมิฐานมีเอกลักษณ์ของเขาดีครับลำโพงนะครับอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณวางบนผ้าปูที่นอนหรือบนเตียงเนี่ยระวังหน่อยมันจะอุดอู้นะครับวางบนโต๊ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะมีขายื่นขึ้นมาเนี่ยทำให้เสียงมันก็จะลอยๆออกมานะครับเป็นมิติพอสมควรแต่ว่าถามว่าดีไหมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ดีนะครับไม่รู้ทำไมนะ Acer ทุกตัวที่ผมรีวิวมาเนี่ยลำโพงเนี่ยควรจะปรับปรุงทุกตัวเลย เพราะว่านี่คือเกือบ 28,000นะครับ แต่ว่าเสียงลำโพงเนี่ยมันก็คือลำโพง Notebook ปกติอะบางคนอาจจะมองว่าอ้าวมันก็ Notebook อะคุณจะหวังว่าให้ลำโพงมันดี Notebook ได้ไงนะครับ สมัยก่อนอะผมยอมรับว่าใช่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ Notebook ในกลุ่มราคาประมาณ 20,000 เกือบเกือบ 30,000 เนี่ย มันควรจะดีในระดับที่คุณไม่ต้องเอาลำโพงบลูทูธมาฟังแยกไง แต่ตัวนี้มันยังทำไม่ได้ครับ ด้านล่างให้ดูตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับ Swift แหละ แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะมีพัดลมอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งของการ์ดจอนะครับ พูดง่ายๆว่ามันเป็นกึ่งๆของ gaming Notebook แล้วนะครับ เสียงดังไหม ไม่ดังนะครับ มันไม่ใช่แบบการ์ดจอใหญ่โต gaming อะไรมากมายนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าความแรงมันก็ไม่ได้สู้การ์ดจอพวก gaming จริง ๆ อย่างพวก RTX Gen ใหม่ได้หรอกครับ ส่วนการแกะฝาล่างเนี่ยเขาไม่ได้ให้คุณทำเองนะครับ เพราะว่าไอ้น็อตเนี่ยมันไม่ใช่น็อตที่คุณสามารถใช้แบบไขควงทั่วไปขันได้นะฮะ ส่วนการอัปเกรดมีอะไรบ้างนะครับ ไม่แนะนำให้อัปเกรดเลยเพราะว่าแรมมันเป็นแบบ on board นะฮะส่วน SSD เนี่ยอาจจะเปลี่ยนได้นะ อาจจะเฉยๆนะ แต่ก็ด้วยความที่เขาให้มาในระดับที่พอเหมาะแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะฮะ สเปคภายในนะครับ ตัวนี้ที่ขายเนี่ยมันจะเป็น Ryzen 5 Mobile 5500U นะครับ ในอนาคตอาจจะมี Ryzen 7 Mobile มาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า segment แบบ Notebook แบบนี้มันไม่จำเป็นต้องแรงมากนะครับ ตัวนี้ก็แรงมาเหลือเฟือแล้วเพราะว่ามี 6 core 12 thread นะครับ สามารถเอาไป Render งานตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆได้ ตัดต่อรูปภาพไหวนะครับ Modeling ถ้าไม่หนักมาก ผมว่ามันก็ไหวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสเกลงานของคุณด้วยนะครับ Memory ให้มา8 กิกนะครับ ขึ้นเป็น Dual Channel นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น On Board นะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ตามสเปคแบบนี้ราคาแบบนี้ผมว่า 16 กิกน่าจะให้มาได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปมันก็ไม่ใช่ Notebook สำหรับการเล่นเกมอะไรเนาะแล้วแต่คนจะมองซีเรียสหรือเปล่า แต่ถ้าคุณเล่นเน็ตทั่วไปเนี่ย8กิกมันก็ยังไหวอยู่นะครับ ชิปกราฟิกภายในเนี่ยมันก็มีอยู่ 2 อันนะครับ ต้องแยกก่อนนะครับว่าไม่ใช่แบบมีการ์ดจอแยกแล้ว on CPU จะไม่ให้มานะ on CPU เนี่ยยังคงให้เป็น Radeon มาอยู่นะครับ ส่วนการ์ดจอแยกเป็น GTX 1650 นะครับ สาเหตุที่ต้องมี 2 อันเพราะอะไรนะครับ อย่างแรกเลย เวลาคุณใช้งานทั่วไปไม่ได้เล่นเกมไม่ได้มีการโหลด texture อะไรหนักๆเนี่ยการ์ดจอบน CPU ของเขาใช้งานได้ดีและประหยัดพลังงานมากกว่านะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมเนี่ยแน่นอนมันมี GTX 1650 คอย support หรือว่าเวลาคุณแบบเอาไว้ทำโมเดลลิ่งที่สามารถเรียกพลังการ์ดจอได้เนี่ยจะใช้ 1650 นะครับคำถามหลายคนจะมองว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ใช้ 1650 ตัวเดียวล่ะคำตอบก็คือมันกินแบตไงฮะ ถ้า 1650 มันติดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ แน่นอนว่าชั่วโมงการใช้งานแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยมันจะลดฮวบๆไปเลยทำให้เวลาเขาไม่มีโหลดอะไร จึงจำเป็นต้องสับไปใช้ไอ้การ์ดจอ on CPU ที่กินไฟน้อยกว่าไง เพราะฉะนั้นแล้วแบตตัวนี้อึดไม่อึดขึ้นอยู่กับการใช้งานคุณเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ทำงานหนักอะไรเนี่ย6ชั่วโมงขึ้นน่าจะมีเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไปเรียกการ์ดจอ GTX 1650 เข้ามาเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ อาจจะเห็นได้แค่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วน storage ภายในที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเขาให้มาพอเหมาะเนี่ย พอเหมาะก็คือขนาดประมาณ 512 กิก format แล้วเหลือ 476 นะครับ ส่วนความเร็วไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับ อย่างที่เห็นว่าประมาณเกือบเกือบ 3.6 กิกในส่วนค่า read และประมาณ 3 กิกในส่วนของค่า write ก็สุดของยุคนี้แล้วนะครับ ถ้าคุณว่า 500 กิกเนี่ยมันพอแล้วนะครับ ความเร็วแบบนี้คุณก็ไม่ต้องไปหาตัวไหนมาเทียบแล้วแหละ เพราะถ้าคุณเปลี่ยนมามันก็ไม่สามารถแรงกว่านี้ได้แล้ว โดยรวมนะครับ ราคา 27,000 28,000เนี่ยก็ถือเป็นทางเลือกที่โอเคนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะหาคอมแบบสำหรับเอาไว้ทำงานประมาณแบบ 70%น่ะ แล้วก็เล่นเกมประมาณ 30%นะครับ เล่นเกมที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเล่น AA Title ไปเล่น Red Dead Redemption อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปเล่น Cyberpunk อย่างนี้นะครับ คุณอาจจะแบบเอาไว้ตี Dota หรือเอาไว้เล่นเกมแบบภาพมันไม่ได้อลังการมากมายครับ เกมแบบปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย ตัวนี้ 1650 มันยังเอาอยู่นะครับ เพราะว่าสเปคมันก็ใกล้เคียงกับพวก gaming Notebook ของ gen ที่แล้วอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่า CPU มันอาจจะไม่ใช่รหัสของ gaming นะครับ แต่อย่าลืมว่า Ryzen 5000 Series เนี้ยมันก็ทรงพลังพอสมควรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าเป็น Notebook ที่ลงตัวตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางสายกลางจริง และก็มีงบประมาณมากหน่อย